สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนยุ่งยุ่งเก็บของหมดแล้ว วันเสาร์ก็เลี้ยงส่งญาติพี่น้องฝรั่งก็ bye bye วันนี้มา เมื่อวานหมกก็แกงหมกเสร็จก็เติมน้ำลงไปก็แกงเห็ดแกงอ่อมเห็ดนะคะ มาแถมอะไร vivi วันนี้ คือชอบปลาดูสิ ปลาย่างเสร็จแล้วค่ะ ย่างหอมหอมย่างใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็บอกแล้วว่าสมุนไพรไทย ไปถึงบ้านก็จะไปปลูกผักปลูกกล้วย ปลูกอ้อย ปลูกพริก พริกก็แพงปลูกมะนาว เขาขายได้เดือนละ3-4 หมื่น Warum nicht oder ปลูกขายปลูกไว้แล้วก็จะไปเที่ยวตามภาษาก็ถ้า vivi ไม่ปลูกเองก็จ้างคนปลูก ไปเก็บถั่ว วันนี้ vivi ดูถั่วเมืองนอกเนาะบ้านเราเรียกถั่วอะไรนี่ กรอบกรอบตำก็อร่อยเหมือนกันนะคะตำวันนี้จะผัดถั่วคอยดูตอนเย็นตำถั่วปลาย่างปลาย่างปลาย่าง ใครชอบ อันนี้แถมด้วยเมื่อวานมันเหลือแกงเห็ดโครน ใส่น้ำปลาร้านัวๆจวดๆแค่นี้ก็อร่อยมากแล้วนะคะ แต่วันนี้วิจะทำปลาย่าง แมวอย่ามากินปลาย่างนะจ๊ะย่างร้อนๆเพิ่งเสร็จนี่ ย่างเสร็จแล้ว แล้วก็ไปตำถั่วกันตำถั่ววิจะแบ่งวันนี้จะผัดถั่วให้ฝาชีด้วยนะคะนี่ตั้ง อันนี้ มีคนมาขนโซฟาไป อันนี้ก็เตรียมกระทะอะไรนี่กระทะอะไร ออมเล็ตผัก ไข่เจียวต้องใส่ผักวาซานฝรั่งคือบอกว่าเธอสุดยอดไอเดียในการ แต่ส่วนตัว vivi เป็นคนอีสานค่ะ ประกาศ คนอีสานบ่ย้านไผบ่ <laughs> อาหารอีสานมันไม่อ้วนก็เลยชอบค่ะ ย่างปลาอ่อมหอยอ่อมกบอ่อมเขียดก็ว่าไป ใครไม่กินก็ไม่ได้ว่ากันอ่อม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 ดูพริก จะไปปลูกพริกกระเทียม เราอยู่ที่ไหนเราไม่ว่านะคะ เราช่วยเหลือตัวเองได้ก็เหมือนเมื่อกี้ไปฟังเนาะนี่ก็พิมพ์ไปเยอะเหมือนกัน เวลาเราพิมพ์เราเป็น FC พิมพ์แชร์ไอเดียความคิดเห็น พระราชบัญญัติพ่อหลวง วีรักพ่อหลวงร.9เพราะว่าท่าน เพิ่งรู้นะนี่ใหม่ vivi ได้มาอุ้ยขนลุก ได้มาสวิตเซอร์แลนด์ ไม่คิดว่าพ่อหลวงมาเรียน นะท่านมาเรียนร10ก็มา ร10ก็มาถีบจักรยาน เป็นกลุ่ม เราก็ไปโบกมือ เมืองสวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองสงบสวยงาม เมืองพัฒนานะคะเขาจะอยู่บางคนอยู่ตามหุบเขาภูเขา นะคะ vivi ก็เลยรักโครงการพ่อหลวง พ่อสอนลูกว่าอย่างไร พ่อสอนลูกว่าลูกไม่เคยลืม พ่อหลวงสอนว่าคำว่าพอเพียงไม่ใช่ ไม่ให้คุณร่ำรวย คุณปลูกเอง ทานเอง บาท2 บาทปลูกพริกปลูกสะระแหน่กระเทียมสมุนไพรไทย เขาขายจนว่าเขารวย สมุนไพรไทยข่าตะไคร้ใบมะกรูด จะไปทำทุกอย่างวิกลับไปเมืองไทยถ้ายังมีแรงนะคะดูก่อน แต่สำหรับ คุณป้าป๋าสามีนี้เขาจะไปพักผ่อนอย่างเดียวเขาก็ไปหัวหินขอนแก่นก็แล้วแต่ เพราะว่า แกก็เหนื่อยมามากแล้วแกไปพักผ่อน ทะเลเนาะฝรั่งเขาชอบทะเลก็ปล่อยเขา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่จะจกหัวปลาแล้วค่ะใครจะกินตัวก็เอาไปวิชอบหัว โดลาเลย ย่างปลา ตัวสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็ ไปจ้างให้เขาเอา ไปจ้างปลาไปจ้างปาร์ตี้มาวันเสาร์ก็ bye bye ญาติเข้ามาแล้วเพราะว่าตอนนี้บ้านไม่เหลืออะไรเหลือแค่นี้แหละก็จะวางไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็หมดแล้ววันเสาร์เก็บพุบพับพุบพับตอนนี้เก็บกระเป๋าแล้วค่ะ แต่ก็ยังเหลือครัว vivi ก็ทำ เนาะ เราไม่จะออกไปข้างนอกเรายังเหลือมีเวลาเราก็ทำครัวไป สุดท้ายแล้วตำถั่ว ถั่วเมืองนอกจะเป็น แบนๆแต่ว่ามันเหมือนถั่วไม่ใช่ถั่วพู ไม่ใช่หรือใช่ใช่ใช่เหมือนถั่วแปบแต่อร่อยอร่อยกรอบกรอบ นะคะ แกงเห็ดตำถั่วปลาย่างชอบชอบไหมชอบไหมคะมาเลยมาใครจะมาช่วยกินวิ่งมาเลยค่ะ